ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
โอ้วันนี้นายก kick off เลยนะ นายก kick off แล้วก็ไปเปิดโอ้พอดูโมเดลบ้านไปดูตัวอย่างบ้านแล้วเนี่ยต้องบอกว่าร้องว้าวอะ
ว้าวเลย
โอ้เพราะผ่อนน้อยบ้านดีแต่ผ่อนน้อยเนี่ย
ไม่ต้องควักเงินสักบาทเดียว
คน
เอางี้หิ้วกระเป๋า พร้อมกับหมอนและผ้าปูที่นอน
และจาน
และก็ชานจามเข้าอยู่อาศัยได้เลย
เข้าอยู่ได้เพราะข้างในนั้นมีนะ เตียง
เตียงเรียบร้อย
ทีวี2เครื่อง ที่
ขนาด 14-15 นิ้วนะ
40
40 นิ้วอ่ะโอ้โห
40 ห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน
มีอะไร
เตาไฟฟ้า
โห
ตู้เย็น นะแอร์2ตัว
โอ้โห
แล้วก็ที่น่าสนใจและเหมาะกับคนวัยชราอย่างพี่โอ
นะนะนะ
ห้อง
นะ
ไอ้นะส้วม
เขาไม่มุ่งเน้นใน
สุขภัณฑ์
ไอ้รุ่นแก่ๆ
ไฟฟ้า สุขภัณฑ์ไฟฟ้า
สุขภัณฑ์ไฟฟ้า ม
นั่งแล้วก็ <laughs> มัน
ันร้อนมาก
การกดน้ำต้อง
ผมกลัวมันช็อต
<laughs> มันช็อตก้น อันนี้คุณก็เกินไปและแน่นอนครับนายกไป kick off ที่บ้านเพื่อคนไทยและก็แน่นอนที่ที่คนแบบสนใจมากและเป็นจุดทำเลที่ดีที่สุดคือที่กม. 11 ใกล้ๆกับปตท.และนายกบอกกับประชาชนอะไรว่าด้วยบ้านเพื่อคนไทยครับ
ท่านนายก ท่านนายกเป็นไงบ้างคะมีคนสนใจถึงขั้นเว็บล่มตรงนี้เลยค่ะ เว็บล่ม
หาดีๆก่อน ไขระบบอะไรเพิ่มไหมคะตอนนี้ เดี๋ยวให้เขาลองดูว่า support อะไรได้บ้าง ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราคิดว่าจะมีผลดีผลเสียยังไงต่อภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ไหมคะ
จริงอันนี้เนี่ย เราพยายามหากฎเกณฑ์นะคะหมายว่ากฎเกณฑ์ของคนที่จะได้ด้วยนะคะซึ่งไม่ได้อาจจะไปตรงกับ target อยู่แล้วนะคะ เพราะอันนี้ก็เป็นการที่เขาพยายามจะซื้อบ้านในเมือง แต่ว่าไม่สามารถซื้อได้นะคะ มีรายได้น้อย คือแทนที่จะไม่มีสิทธิ์เลย อันนี้ก็มีสิทธิ์ได้มีที่อยู่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปแย่งกับตลาดไหนแน่นอน
พื้นที่
ตรงไหน
ที่ตอนนี้กำลังโชว์อยู่นะอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ
มี กม. 11
และตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไป
ตรงนั้นนะประมาณ40ไร่นะ
ยาวเหยียดเลย
ที่เป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีพนักงานรถไฟเดิมเนี่ยซึ่งบ้านก็ทรุดโทรมไปนะแล้วก็มีคนบุกรุกบางส่วนก็
ครับ
40 ไร่ 40 ถึง 45 ไร่ ถ้าเต็มแพ็กเกจเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็สร้างเบื้องต้นก่อน 12 ชั้น อาจจะแบบหลัง 2 หลังโครงการแรกก่อนเนี่ย แต่ถ้าตั้งเต็มเลยเนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนอยู่ทั้งหมด คิดจากคำนวณว่า 1 ห้องเนี่ยคอนโด2ชั้นเนี่ย1ห้องเลยนะ คนอยู่ประมาณ 3 เช่น พี่น้องพ่อแม่ลูกอะไรเนี่ยนะ3เอา 3 คูณไปเนี่ย คูณได้ 8,000 มึง 8,000 ก็24,000อ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
คือประมาณ 8,000 ยูนิตเนี่ย 8,000 ยูนิตเนี่ย คูณ 3 ก็ 20,000 กว่าไหม
ดูพื้นที่ดูรูปแบบ ต้องบอกว่าบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นห้องที่อยู่อาศัยห้องชุดอะ คล้ายๆกับห้องสตูดิโออะ
คือแบบมัน
ใหญ่นะ30 ตารางเมตรเป็นต้นไปจนถึง50การผ่อนก็
50
ตั้งแต่ 4,000 ขั้นต่ำเลื่อยไปตามระดับราคา
คือมันดีตรงที่ว่าแบบ มีอุปกรณ์ครบแล้วพร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่ตอนแรกเลยเขาดีเบตเหมือนกันว่า เครื่องซักผ้าเนี่ยควรให้ไหม
<laughs> นี่จะให้ถึงขนาดนั้นเหรอ
เครื่องซักผ้ากลัวว่าเดี๋ยวมัน
คุณเอาไปซักข้างล่างแล้วกัน
ตกลงสุดท้ายคือไปหยอดเหรียญข้างล่างอะ มันก็ดีนะนั่นแหละ
เปิดให้ประชาชน
ครับ
ที่สนใจ อยากมี
บ้าน
บ้านอยากมีที่อยู่อาศัยแต่คุณต้องมีรายได้ไม่เกินณวันที่คุณจองหรือได้รับมันไม่เกิน 50,000 บาท จองกันตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไป
ซึ่ง
ยาวเหยียดไป 4 พื้นที่
เขาต้องให้ ทาง ธอส.ดูความเป็นได้ของการสินเชื่อก่อน คือไม่ใช่ว่าเงินเดือนไม่เกิน 50,000 รายได้แต่ไม่ใช่เดือนเขาเรียกว่ารายได้ครับเพราะบางคนเป็นฟรีแลนซ์รายได้เนี่ยไม่เกิน
รายได้
50,000 แต่ไม่ใช่ว่ารายได้ไม่เกิน 50,000 คุณไม่มีรายได้เลย มันก็ผ่านสินเชื่อยากนะอย่างน้อยเนี่ยคิดว่าโดยหลักของการปล่อยสินเชื่อของธอส.เนี่ยต้องรู้ว่า
มันไม่ได้
15,000 ขึ้นไปไง
ใช่ ใช่
first jobber ไง
ใช่
15,000 ขึ้นไปและไม่เกิน 50,000
หลังจากคุณจองทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจองต้องไปกรองว่าคุณมีคุณสมบัติหรือไม่คนที่กรองให้ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์
คนกรอง
คนกรอง พอได้ไปแล้วไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ห้องอย่างนั้นนะต้องไปจับสลาก
เพราะความต้องการจำนวนยูนิตที่มีกับความต้องการของคนเนี่ยมันล้นเกินเพราะฉะนั้นต้องจับฉลากและเวลาจับฉลากเนี่ยที่ไหนบ้างที่พอจับฉลากเนี่ยคนมีความเชื่อมั่นทรัส ที่ไหนบ้าง ทำเนียบรัฐบาล
แรนดอมสุ่มโดยระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหม
<laughs> ก็ต้องก็ได้ครับแต่เขาบอกเดี๋ยวกลัวมันล็อกอัลกอริทึมในคอมพิวเตอร์ป่ะ
อ๋อเดี๋ยวด่าเหมือนเวลาจองหุ้น
เลยสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เชื่อมั่นที่สุดเวลาจับฉลากเนี่ย
คือ
หนีนี้ไม่ได้เลยครับ กองสลาก <laughs>
หวยออก
คุณพี่โอยังเชื่อเลยว่าเชื่อมั่นในกองสลากเวลาซื้อหวย ซื้อสลากกินแบ่ง
นี่
บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยนั่นคือเป้าหมายใหญ่ก็คือว่าคนที่เป็นแบบ first jobber เดิมเนี่ยเขาตั้งคิดว่าไม่เกิน 30,000 รายได้ไม่เกิน
ครับ
30,000 แต่ลองประเมินแล้วถ้าเอาแค่นี้เนี่ยการมีส่วนร่วมน่าจะน้อยเพราะ
อืม
30,000 เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนก็ผ่อนนู้นผ่อนนี้ผ่อนรถผ่อนนั้นเพราะโอกาสที่เขาจะมาจองถึงแม้ไม่มีบ้านหลังแรกมาก่อนมาจองเนี่ยน้อย
อืม อืม
เลยเขาขยายเพดานเป็น
50,000
50,000 นี่เป็นที่มาผมก็สงสัยทำไมบอกว่า first shopper ทำไมถึงขยายไป
อืม
50,000
อ้าวเปิดให้จองรอบนี้เปิดใน4พื้นที่
ครับ
1คือพื้นที่กม.11 ของการรถไฟหลังปตท.
กม ตรงนี้ทำเลทอง
ใครคิดไม่ออกก็นึกถนนวิภาวดีรังสิตซอย11ทะลุยาวไปนู่นน่ะด้านหลัง
ที่ออกกำแพงเพชร
ออกกำแพงเพชรยาวเหยียดไปงั้น
ในถนนนะไม่ใช่จังหวัด
พื้นที่ที่2ก็คือพื้นที่ที่เชียงราก
เชียงราก
บริเวณ
ปทุมเหรอ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งจะเป็นเดโป้ของ
ธรรมศาสต ร์
รถไฟฟ้าบริเวณนั้นอ่ะ
ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้นน่าจะสาย
สีแดงหรือสีอะไรนะ
สีแดงเลย
พื้นที่บริเวณนั้น
ที่แล้วก็ที่ธนบุรี
แล้วก็ที่ธนบุรี
ศรีราชใช่ไหม
ใกล้ๆศิริราชตรงตลาดนั่นแหละครับ
ไอ้นั่นสาย
ตรงตลาดรถไฟปัจจุบันนั่นแหละครับ ก็เป็นชุมทาง พื้นที่สุดท้าย
รถไฟอีก
จะเป็นบ้านเดี่ยว
ที่
50 ตารางวา อยู่ที่เชียงใหม่สถานีรถไฟ
ใกล้รถไฟ
เชียงใหม่
ก็จะเห็นว่า4พื้นที่ในเฟสแรกเนี่ยอันนี้ต้องบอกเฟสแรกนะเดี๋ยวจะทำทั่วประเทศเนี่ยเฟสแรกเนี่ยอยู่ใกล้ mass transit หมดเลยนะ
โอ้โห
รถไฟแบบลบแบบนี้เลยนะรถไฟฟ้าเลยนะ
เอางี้นะพี่วีใครที่อยากมีบ้าน
ครับ
ตึกที่จะนำร่องในการสร้างรอบนี้สูงเท่าไหร่
12 ชั้น
ก็เท่ากับเกือบตึกสูงแล้วล่ะ
คือที่เลือกทำไมไม่เอา40ชั้นไม่เอา30ชั้น50ชั้นเลยเนี่ยเพราะข้างบนขึ้นได้หมดเพื่อที่จะให้คนมีส่วนร่วมมากขึ้นเพราะยิ่งสูงไปเนี่ยต้นทุนต่อยูนิตจะแพง
นะ ค่าฐานราก
ฐานราก ฐานเขาประเมินแล้วว่าถ้าระดับแบบผ่อนไม่มาก 4,000 5,000 เนี่ยต้องระดับ12ชั้นเนี่ยต้นทุนต่อยูนิตมันต่ำเพราะฉะนั้นศักยภาพในการผ่อนมันมีโอกาสครับ
ผมมีโอกาสคุยกับการรถไฟสิทธิในการบริหารเนี่ยมันอยู่ที่บริษัทลูกของการรถไฟ
ครับ
ชื่อ STR อะไร
SRTA
SRTA
ครับ
เป็นคนบริหารจัดการ
มันคล้ายๆรูปแบบเหมือนธนารักษ์พัฒนา
คุ ณเชื่อไหม
ครับ
Quality คุณภาพรูปแบบดีไซน์ที่สร้างนะ คอนโด ของรอบนี้บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยคุณภาพเทียบเท่ากับคอนโดมิเนียมที่ขายอยู่ในปัจจุบันราคา3 ล้าน 3 ล้าน 5เลยแต่ราคาจริงๆตกประมาณล้าน 5 ล้าน2 ล้าน
ซึ่งราคาลองคำนวณอยู่ที่ของกม.11อยู่ประมาณล้าน
7
5 ล้าน 6 ล้าน 7ประมาณนี้
ประมาณเนี้ยแต่คุณภาพ่ดีดี
ถือวาต่ำนะ คือได้จุดทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้าและอยู่ที่กม.11ใกล้ๆปตท.ตรงนั้นแล้วก็ราคาล้าน 5นะแล้วห้องเนี่ยเข้าไปแล้วมีหมดเลยเนี่ยโอ้นี่
พี่วีมันจะสร้างชุมชนสร้าง community สร้างมูลค่าที่ดินบริเวณนั้นขึ้นมาใหม่เลย
ก็พี่ โอคิดง่ายๆนะถ้าเกิดครบทั้งแพ็กเกจสร้างทั้ง40ไร่เนี่ยนะคนอยู่ 24,000 เนี่ยมาครบ 24,000 เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแถวนั้นนะ
โอ้โห 24,000 เนี่ยมันจะเกิด community มันจะเกิดการค้าการขายมันจะเกิดรายได้มันจะเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจและทำให้มูลค่าที่ดินมันเพิ่มขึ้น ประเด็นเนี่ยก็คือว่าผมถามพี่วีนะ บ้านเพื่อคนไทย
ครับ
ที่รัฐบาลแพทองธารดำเนินการรอบนี้ ภายใต้การบริหารของการรถไฟ พี่วีคิดว่าใน ฐานะของรัฐบาลเนี่ยได้ความชื่นชมนิยมยินดีจากประชาชนไหม
ไอ้นี่มันบอกแล้วเราเป็นอะไรนะ บ้านนี่เป็นปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัยพี่โอเคยเรียนตอนป.1
ครับ
ครึ่งใช่ไหม
โอ้นี่เรียนมาตั้งแต่ลูก ดึกดำบรรพ์เลยนะ
ทุกคนก็อยากมีที่อยู่อาศัยและที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะถึงแม้เรื่องนี้ เขาเรียกว่าเป็นกึ่งๆที่ไม่ใช่สิทธิ์ตัวเองเหมือน โฉนดแต่ว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์หรือที่อยู่เนี่ยโอ้30 ปีต่อ30 ปี30 ปีเนี่ยเหมือนกับทรัพย์สินของตัวเองแล้วนะและบ้านเพื่อคนไทยครั้งนี้เขาจะใช้กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ครับ สามารถเอาพื้นที่ตรงนี้ไปเป็นสัญญาไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินทำธุรกรรมอย่างอื่นได้เยอะแยะหมด
ใช่
มันไม่เหมือนเช่า ถ้าเช่าเนี่ยคุณไม่มีเลยแต่นี่คือเอากฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น
ใช่
ทุกคนก็อยากมีบ้านตัวเองนี่จะเรียกว่าเป็นบ้านตัวคอนโดตัวเองเป็นบ้านตัวเองได้เลยฮะถึงแม้ว่า
แสดง
หลักฐานฉันไม่เหมือนกับโฉนดก็ตามแต่ว่าโดยหลักของหลักการและก็สิทธิ์ต่างๆนี้ใกล้เคียงมาก
คนปัจจุบันเนี่ยถ้าเช่าห้องอยู่อาศัย
ก็เช่าแค่นั้นแหละ
เช่าอยู่อพาร์ตเมนต์เช่าบ้านพัก ค่าเช่ามันก็เกิน 5,000 บาทไปแล้ว
โอ้นี่ลองถามนะคอนโดระดับนี้นะและอยู่ในเขตแมสทรานสิตรถไฟฟ้าแบบนี้นะ
ใช่
หลักหมื่นขึ้นครับ
เพราะฉะนั้น
หลักหมื่นขึ้น
ราคาจูงใจ ได้ที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้สิทธิในการถือครองห้องชุดหรือว่าบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเอง ไม่รักเพื่อไทยจะรักใครนี่ดีนะไม่เปลี่ยนชื่อนะ
ให้ผมว่า
ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านเพื่อภูมิใจไทยเราเป็นเรื่องเลยนะ
คนที่คิดชื่อบ้านเพื่อคนไทยเนี่ย มีอิงความเป็นการเมืองอยู่แน่นอน ต้องบอกว่ายังไงแล้วแต่เนี่ย ด้วยบายที่เป้าหมายประชาชนแล้วแต่เนี่ยในทางการเมืองเนี่ยเขาต้องมีอิงการเมือง
ถูก
ประชานิยมต้องบอกนี่คือประชานิยมอย่างหนึ่งนะประชานิยมอย่างหนึ่งมันต้องตอบโจทย์ทางด้านการเมืองเขาด้วยเพราะนั้นไม่แปลกใจฮะที่จะใช้คำว่าบ้านเพื่อคนไทย
เอก รอบที่แล้ว30 บาทรักษาทุกโรค ชื่อนี่ติดไปหมดเลย
อันนี้ก็บอกว่า
เห็นไหม
บ้านเพื่อคนไทย
ต่อมาบ้าไอ้30 บาทรักษาทุกโรคนะเปลี่ยนไหม30 บาทรักษาทั่วไทย
รักษาทุกที่
ทุกที่เห็นนะนี่ก็ติดตอนนี้บ้านเพื่อคนไทยก็ติด
บ้านเพื่อคนไทยบ้านเพื่อคนไทยผ่อนน้อยทั่วประเทศ
ใช่พี่วีนำร่องเขาตามแผนงานเขาจะออก กี่ยูนิตนะ ทั้งหมด
โอ้นี่กี่ยูนิต
ทั้ง 4พื้นที่นะ
ตรงนี้เต็มไอ้นี่มัน12ชั้น ถ้าเต็มเลย 8,000 นะ
8,000 เฉพาะพื้นที่นี้นะ
ถ้าว่า พื้นที่กม.10ถ้าเต็มพื้นที่48,000 ยูนิต 8,000 ยูนิต
รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่าจะทำโครงการบ้านเพื่อคนไทยทั่วประเทศ
โอ้ 100 โครงการครับ
100 โครงการ
100 โครงการนะ100 โครงการนะ โอ้โครงการนี้เท่าไหร่
ต้องถือว่าอย่างนี้เลยในเชิงกลยุทธ์ในเชิงยุทธวิธี
ครับ
นี่คือนโยบายที่ทำให้ประชานิยมครับ
ประชานิยมนะ
แต่ประชาเนี่ยมีความสุขครับ
ประชานิยมสูงไหม
และรัฐบาลก็สามารถตอบโจทย์เรื่องของที่อยู่อาศัยของประชาชนได้ และแก้ปัญหากับประชาชนตรงจุดที่สุดตรงใจที่สุด <laughs> คือบ้านเพื่อประชาชนนี่แหละไม่ใช่บ้านเพื่อคนไทยนี่แหละ
บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยไอ้นี่คือเป็นนโยบายที่ประชาชนมีความสุขนะมีสุขที่สุดแล้ว
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ